Teach Don't Tell เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ มันคือการที่เวลาเราสอนทีม หรือว่าเวลาเราอยากให้ทีมงานทำอะไรเป็นสักอย่าง อย่าบอกเฉยๆว่าให้เขาทำอะไร เพราะอะไร บางทีเราบอกหรือเราช่วยเฉยๆเนี่ยเขาจะแค่จำว่า อ๋อทำอย่างนี้ เคยเจอปัญหานี้ไหมล่ะว่าลูกทีมเจอปัญหาแล้วก็ต้องมาถามอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเจอปัญหาใหม่ๆก็ต้องมาถามอยู่ตลอดเลย เขาไม่เข้าใจไงว่าเขาต้องแก้ยังไง เขาเข้าใจแค่ว่าเราไปบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไรคำว่าสอนเนี่ยคำว่า teach มันคือการทำให้คนเข้าใจว่าถ้ายูเจอปัญหาแบบนี้นะ มึงต้องคิดอย่างนี้ ต้องคิดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะลูกค้าเรารู้สึกแบบนี้อยู่ เราเลยให้เขาเข้าใจว่าลูกค้าคิดอย่างนี้แล้วเขาต้องตอบสนองแบบนี้ มันคือกระบวนการว่าอ๋อโอเค คนคนนี้ตัดสินใจทำแบบนี้เพราะอะไร กระบวนการในการแก้ไขปัญหาคืออะไร วันนี้ถ้าเราอยากเป็นหัวหน้าทีมที่ดีเนี่ย มันคือการที่มีทีมที่เก่ง ซึ่งถ้าทีมเก่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การบอกว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรแล้วทีมจะเก่งแน่นอน การที่ทีมคุณจะเก่งได้มันคือต้องให้เขาฝึกคิด เขาต้องเข้าใจว่าไอเนี่ยที่เขาจะทำอ่ะเขาทำทำไม และถ้าทีมเราเข้าใจในเลเวลนี้ได้แน่นอน คุณได้ทีมที่เก่งแน่ๆ Teach Don't Tell เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ มันคือการที่เวลาเราสอนทีม หรือว่าเวลาเราอยากให้ทีมงานทำอะไรเป็นสักอย่าง อย่าบอกเฉยๆว่าให้เขาทำอะไร เพราะอะไร บางทีเราบอกหรือเราช่วยเฉยๆเนี่ยเขาจะแค่จำว่า อ๋อทำอย่างนี้ เคยเจอปัญหานี้ไหมล่ะว่าลูกทีมเจอปัญหาแล้วก็ต้องมาถามอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเจอปัญหาใหม่ๆก็ต้องมาถามอยู่ตลอดเลย เขาไม่เข้าใจไงว่าเขาต้องแก้ยังไง เขาเข้าใจแค่ว่าเราไปบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไรคำว่าสอนเนี่ยคำว่า teach มันคือการทำให้คนเข้าใจว่าถ้ายูเจอปัญหาแบบนี้นะ มึงต้องคิดอย่างนี้ ต้องคิดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะลูกค้าเรารู้สึกแบบนี้อยู่ เราเลยให้เขาเข้าใจว่าลูกค้าคิดอย่างนี้แล้วเขาต้องตอบสนองแบบนี้ มันคือกระบวนการว่าอ๋อโอเค คนคนนี้ตัดสินใจทำแบบนี้เพราะอะไร กระบวนการในการแก้ไขปัญหาคืออะไร วันนี้ถ้าเราอยากเป็นหัวหน้าทีมที่ดีเนี่ย มันคือการที่มีทีมที่เก่ง ซึ่งถ้าทีมเก่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การบอกว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรแล้วทีมจะเก่งแน่นอน การที่ทีมคุณจะเก่งได้มันคือต้องให้เขาฝึกคิด เขาต้องเข้าใจว่าไอเนี่ยที่เขาจะทำอ่ะเขาทำทำไม และถ้าทีมเราเข้าใจในเลเวลนี้ได้แน่นอน คุณได้ทีม